เราช่วยกันอวยพรนะครับ ขอให้โค้ชจัมโบ้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกฮะมีความร่ำรวยเงินทองอะไรอีกครับ
อายุวัน
มีนะ
รวยสุขภาพ
มีสุขภาพร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทอง
ขอให้แข็งแรง
ร่ำรวยอะไรนะ
ให้แข็ง
ร่ำรวยลองยิ้ม ให้แข็งแรงเยอะๆ
ต้องแข็งแรงเยอะๆครับ
ขอให้สมกับชื่อจัมโบ้ ใครอยากรู้จัมโบ้มายังไง โอเคครับ พอเลยนะครับโอเคครับพวกเรานะครับรักโค้ชจัมโบ้นะครับขอให้โค้ชมีความสุขมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ประสบความสำเร็จใน Top Up สุรินทร์และนำพา downline ทีมงานแล้วก็สมาชิก Top Up สุรินทร์ทุกคนนะครับ ให้ร่ำรวยร่ำรวยหลุดพ้นจากความยากจนหลุดพ้นจากความทุกข์ยากให้หมดทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ Happy Birthday นะครับ Happy Birthday to you.
วันนี้ เป็นวันเกิดของม้า
Happy
Happy birthday Happy birthday
เราเราเราจะเอาเนี่ย
Happy birthday to you.
วันเกิดม้าก็หยุดปี้นะเราอะ
เ
ฮ้ยอย่าร้องดิหยุดปี้
มันคนละเรื่องกัน ต้องเข้าใจก่อนคนละเรื่องกัน
ตกลงอยากได้
ขออะไรขอได้ ขออะไรขอได้
วันนี้วันเกิดป้านะเจเจ วันเกิดป้า
มึงอย่าพูด
Your mouth please.
โอเคครับ
อ่าครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรา
สนุกกันต่อ
ครับผมสนุกกันต่อครับอ้าวเพลงมา
จัดเลย Happy birthday to you. มึงรักป้าไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องถามบอกมันเบาๆ
อ้าว มันต้องคนอายุเยอะนะ